สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถบด7ล้อยางนะฮะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถบดของยี่ห้อ SAKAI นั่นเองตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเขาจะเป็น SAKAI รุ่น TZ701 นั่นเองนะครับนี่เรียกได้ว่าเป็นรถบดรุ่นใหม่นะลูกค้าครับรูปทรง body ของเขาเนี่ยจะเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะเท่มากอารมณ์เนี่ยเหมือนกับรถไฟหัวจรวดชินคันเซ็นเลยนะครับนี่หล่อมากคันนี้นะฮะแล้วก็ตามสไตล์รถบด7ล้อยางนะสเปคของเขาเนี่ยจะมียางด้านหน้า3เส้นนะฮะด้านหลัง4เส้นนะครับลูกค้าครับนี่สวยๆหล่อๆเลยหลังคาชุดหลังคามีมาให้พร้อมนะครับตัวนี้นะครับนี่สวยๆพร้อมลุยนะฮะถังน้ำของเขาเนี่ยก็จะเป็นถังน้ำแบบใหม่ด้วยนะลูกค้าครับเป็นถังน้ำออกเลยเนี่ยแบบไฟเบอร์พลาสติกนะฮะลูกค้าครับแน่นอนพวกนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องผุเลยนะครับพวกถังน้ำที่เป็นไฟเบอร์เป็นรุ่นใหม่ๆแบบนี้เนี่ยคือใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะครับตัวนี้นะฮะนี่สภาพยางด้านหน้าสวยนะครับลูกค้าครับนี่หัวจรวดนะฮะเท่มากตัวนี้นะครับนี่ SAKAI TZ701 นะฮะลูกค้าครับรถบด7ล้อนะตัวนี้นะครับ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันมาสวยๆหล่อๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันบันไดทางขึ้นของเขาเนี่ยจะทำมาเป็นแบบใหม่แบบนี้นะฮะเวลาขึ้นลงเนี่ยก็จะขึ้นได้ง่ายสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่ารุ่นเก่าเนี่ยเขาเป็นอารมณ์เหมือนบันไดลิงนะค่อนข้างขึ้นยากเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะทำมาเป็นขั้นๆแบบนี้เลยเวลาขึ้นจะค่อนข้างง่ายกว่านะครับนี่นะฮะอึ๊บ feeling ด้านบนประมาณนี้สวยๆนะครับเดี๋ยวผมเปิดดูเครื่องยนต์ก่อนนะลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาลองขับ test กันนะโอเคเปิดเลยนะฮะในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะฮะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ฮีโน่นะฮะรหัส W04D นะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ สภาพเครื่องนะครับก็แห้งๆสวยๆดีปกติเลยนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะฮะการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาลองขับ test กันนะฮะตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะลูกค้าครับตัวเกียร์ของเขาเนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะฮะนี่ผลักหน้าดึงหลังแค่นี้เลยเวลาขับใช้งานเนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรง่ายนะฮะถ้าจะเดินหน้าก็ผลักไปหน้าแล้วก็เหยียบคันเร่งได้เลยนะครับนี่แค่นี้เลยนะครับ <laughs> ขับง่ายนะฮะเวลาถอยหลังนะฮะผ่อนคันเร่งให้รถมันหยุดนิ่งนะครับแล้วก็ดึงถอยหลังแล้วก็เหยียบคันเร่งแค่นี้ได้เลยนะครับนี่พวงมาลัยก็นิ่มมากนะครับนี่นะฮะขับใช้งานง่ายมากนะฮะแล้วก็ข้อดีของพวกเกียร์ออโต้ที่เป็นรุ่นใหม่อย่างนี้เนี่ยคือเรื่อง speed ต้นนะฮะความแรงของเกียร์เนี่ยคือแบบว่าง่ายเขาเรียกว่าไงนะไวมากนะฮะคือเหยียบปุ๊บเนี่ยลูกค้าแทบไม่ต้องรอรอบเลยนะครับเหยียบปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับนี่นะฮะ แล้วก็เวลาผ่อนเนี่ยเวลาผ่อนคันเร่งเนี่ยเขาจะช่วยเบรกเองแบบนี้ด้วยนะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าขับทั้งวันเนี่ยจะขับได้สบายมากๆไม่เหนื่อยเลยนะลูกค้าครับนี่นะฮะขับนิ่มขับง่ายขับสบายนะครับตัวนี้นะครับ คล่องตัวด้วยนะครับ ยังไงขับง่ายนะบอกเลยนะฮะตัวนี้นะครับใครท่านใดที่ยังไม่เคยใช้แล้วมาลองใช้เนี่ยบอกได้เลยว่าติดใจแน่นอนนะฮะสำหรับเจ้าตัว SAKAI TZ701 คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถบด7ล้อยางนะครับ SAKAI TZ701 คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะเครื่องนะฮะเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นครบแรงดีหมดนะฮะเอาไปนี่พร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของเขาเนี่ยไม่แพงด้วย 900,000 กว่าบาทไม่ถึงล้านนะฮะก็ได้สภาพงามๆหล่อๆแบบนี้ไปลุยไปใช้งานได้แล้วนะครับถ้าเกิดตอนนี้สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่นี้กับตัว SAKAI TZ701 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe นะฮะให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ